สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันในรายการบ้านโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะคะกับดิฉันพัชรนันท์ฟูแสงค่ะรับที่ดำเนินรายการนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ทางช่อง Variety News Channel นะคะได้ในเวลา 19 นาฬิกานะคะถึง 20 นาฬิกาโดยประมาณนั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมก็เช่นเคยค่ะรายการของเรานะคะจะมาเจาะลึกในเรื่องของการเดินดาว9ยุคนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ทำไมเขาต้องเหินดาวกันนะคะหรือว่ามีการหลักเกณฑ์อะไรต่างๆในการดูนะคะพร้อมทั้งการนิยามในการหาธาตุที่สำคัญนั่นเองค่ะและตอนนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์มงคลประพฤตินะคะคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณใหม่สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกันอีกแล้วกับวิชาดาวเก้ายุคนะฮะแล้วก็วันนี้เนื้อหาสาระก็คือว่าการเดินดาวเนี่ยนะฮะซึ่งอาจารย์สอนไปเมื่อวันที่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเป็นระบบของการเดินดาวตรง การเดินดาวมีอยู่2ลักษณะคือการเดินดาวตรงและการเดินดาวเอียงเพื่อหาอะไรเพื่อหาตำแหน่งต่างๆเนี่ยของภายในบ้านนะครับทำการปรับปรุงและแก้ไข ให้ได้รับสิ่งที่ดีต่างๆ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าการเดินดาวเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าดาวเอียงที่อาจารย์จะสอนในวันที่31มีนาคมเนี่ย นะฮะถูกค้นคิดด้วยปรมาจารย์หลีต้าฝงนะครับในประเทศไทยเนี่ย มีผู้เดินดาวเอียงเนี่ยได้ไม่จำนวนไม่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าความสำคัญของดาวเอียงมีมากน้อยขนาดไหนนะครับมันมีความสำคัญพอๆกันกับดาวตรง เพราะว่าถ้าคุณเดินดาวเนี่ยนะครับในลักษณะของดาวตรง ที่อาจารย์บอกนะฮะในตำแหน่ง360องศาบวกลบ 3.5 ถ้าบ้านของคุณอยู่ที่4องศา5องศา6องศาท่านไม่สามารถจะเดินดาวตรงได้ท่านต้องใช้บทบาทของดาวเอียงนะครับในการที่จะทำการเดินดาว การเดินดาวเอียงเนี่ยนะครับมันไม่ยากอย่างที่คิดเพียงแต่ว่าเราเนี่ยนะครับให้ความสนใจหรือความเอาใจใส่เกี่ยวกับสิ่งนั้นๆที่เราจะสอนให้กับท่านนะครับ เพื่ออะไรเพื่อนำมาเปรียบเทียบว่าในตำแหน่งบ้านเราเนี่ยนะครับถ้าหลุดจากองศาดาวตรงไปอย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้บอกว่านะครับ360บวกลบ
ค่ะ
3.5 ไปได้แค่ 3.5 นะฮะเนี่ยคือ0เนี่ย360ก็คือ0องศานั่นเองแต่ถ้าหลุดจากนั้นใครไปเดินดาวตรงเนี่ยถือว่าเชยอย่างมากและไม่ถูกต้อง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ไม่ฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ท่านปรมาจารย์เนี่ยหลีต้าฝงเนี่ยนะครับโอ้ท่านอุตส่าห์คิดนะครับ
ค่ะ
สูตรการคำนวณครั้งนี้ขึ้นมาซึ่งในประเทศไทยก็นะครับมีสำนักใหญ่ๆอยู่ประมาณแค่2สำนักนะฮะเสร็จแล้วทางสายทิเบตเขาก็มีใช้การคำนวณแล้วก็อย่างอาจารย์เงี้ยนะครับท่านอาจารย์เกรียงไกรท่านก็มีใช้หลักสูตรการเดินดาวเอียงแต่การสอนของอาจารย์เนี่ยนะครับ มันไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ต้องเป็นลูกศิษย์ที่เคยเรียนกับผมมาแล้วเท่านั้นเนี่ยนะครับ ถึงจะรู้วิธีระบบการเดินดาวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราจะใช้เนี่ยนะครับทิศเหนืออยู่ข้างล่างตลอดผังดวงดาวผังเนี่ยการเดินดาวข้ามราศีนะครับเป็นบทบาทของดาวเอียงอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะฮะเนี่ยตำแหน่งที่ขีดดำๆเนี่ยคือบทบาทของดาวตรง บวกลบ 3.5 ถ้าเป็น 4 5 6 นะครับคุณอย่าได้ไปใช้ดาวตรงเดินเพราะว่านะครับกำหนดบทบาททิศหน้าหัน นะฮะและหลังนั่ง หลังพักพิงเนี่ยกับหน้าหันเนี่ยมันย่อมนะครับไม่เหมือนกันกำหนดบทบาทดาวออกมามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงระหว่างทิศเหนือตรงๆกับเลยขึ้นมาหน่อยหรือยังไม่ถึงนะครับอย่างเช่น355ถึง356เนี่ย นะครับคุณไปเดินดาวตรงไม่ได้ นะฮะอยู่ที่ราศีต้นกลางปลายเนี่ยมันต้องเดินข้ามราศีแล้วก็เราจะสอนกันให้เห็นอย่างชัดๆในวันนั้นนะฮะว่าดาวเอียงเนี่ยมันมีประโยชน์นะฮะเกี่ยวกับการใช้พลังงานได้ถูกต้องและเหมาะสมบางคนบอกว่าเรียนดาวตรงก็พอนะฮะทีนี้บางคนเนี่ยนะฮะเกิดไปเจอองศาที่มันไม่ได้อยู่ในตรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วคุณจะไปถามใครล่ะครับถามตัวเองศึกษาด้วยตัวเองนะครับเนี่ยเพราะว่า
อา
ตำรับตำราเนี่ย ที่มีอยู่ในท้องตลาดมันไม่ละเอียดลึกซึ้งเท่าขนาดนี้นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยการสอนครั้งนี้หมายความว่าใน1ปีเนี่ยเราจะมีเปิดสอนแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือท่านผู้ชมพลาดก็คือพลาดไปเลยนะคะ
ครั้งเดียวครับ ใช่ ก็คือบางคนบอกว่า
ค่ะ
วันนั้นไม่ว่างทีนี้จะรอให้อาจารย์ว่างเท่ากับพวกท่านก็คงจะลำบาก
ค่ะ
เพราะความตั้งใจเนี่ยนะครับที่จะให้ความรู้ นะฮะหนึ่งความรู้คู่คุณธรรมที่ดีเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขนะฮะที่แท้จริง
ค่ะ
ของความเป็นอยู่หรือที่อยู่อาศัยเพราะว่าท่านเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนนะครับแต่ละคนก็ต้องมีนะฮะมีครอบครัวมีลูกมีเต้า ดังนั้นเนี่ยนะครับเราถึงได้มีการนะครับเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าการดูอะไรแล้วแต่นะครับดูด้วยตาในและตาเนื้อนะครับอย่าดูด้วย ผิวเผิน
ค่ะ
นะครับเขาพูดอะไรก็เชื่อไปหมดนะก่อนจะเชื่อเนี่ยเราต้องศึกษา
ค่ะ
นะฮะศึกษาไว้ทีนี้ศึกษากับใครศึกษากับผู้ที่เรียนรู้ไม่รู้จบอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งแต่ผมศึกษาไม่รู้จบมีอะไรผมศึกษาผมก็จะศึกษาเสร็จแล้วเราก็นำความรู้เนี่ยมาเผยแผ่นะครับเผยแผ่กับท่านที่สนใจจริงๆแล้วก็เราก็จะได้นำบทบาทตรงนี้ว่ามันมีพลังแฝงพลังร้ายอยู่ตรงไหนนะครับทิศตำแหน่งตรงไหนในยัน8ทิศเนี่ยตำแหน่งบ้านเรามีทั้งหมด8ส่วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะทิศไหนที่เสียหายเราจะแก้ไขกำหนดบทบาทอย่างไรเราจะใช้นะครับ ธาตุพลังตรงไหนมาส่งเสริมเราก็จะมีสอนอีกนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยสอนการหาธาตุสำคัญ
ค่ะ
ในการส่งเสริมดวงชะตาบางคนบอกหาไปทำไมนะครับหาไปเพื่อหาตำแหน่งที่แท้จริงในการที่จะตั้งจุดประธานนะครับจุดประธานในการที่จะเสริมให้กับหัวหน้าครอบครัวอย่างเช่นเนี่ยนะถ้าคุณเป็นผู้หาเงินคนใหม่
ค่ะ
เข้าบ้านคุณพ่อคุณแม่แก่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปเสริมคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เราก็เสริมตัวเราเพื่อให้เกิดความมั่นคงมากๆขึ้นนะครับหาเงินได้เยอะๆ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ก็กินอิ่มหาเงินได้น้อยพ่อแม่ก็กินไม่อิ่ม
ค่ะ
ยามพ่อแม่เจ็บป่วยก็ต้องไป30 บาทรักษาทุกโรคถ้าเรามีเงินไปโรงพยาบาลเอกชน เท่าไหร่หมอรักษาผมไม่อั้นอันนั้นดีกว่าไหม
ดีกว่าแน่นอนค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับมันเกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างนะครับประชากรในการรักษานะครับรักษาเกี่ยวกับตอนไม่สบายเนี่ย
ค่ะ
คุณอย่าไปคิดนะครับว่า30 บาทเนี่ยนะครับมันจะหวังผล นะฮะเนี่ยก็เลยบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ควรที่จะปรับชัยภูมิภายในบ้านเนี่ยให้ถูกต้องและเหมาะสมส่งเสริมกับคนที่หาเงินอย่างเช่นนะครับ พี่ชายคนโตหรือว่าพี่สาวคนโต
ค่ะ
หรือว่าอาป้าม้ายังทำงานอยู่ก็คนไหนมีรายได้เยอะๆเป็นแสนๆก็ส่งเสริมให้มากๆขึ้นนะครับโดยการหาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดในการตกฟากนะฮะเพื่อหาในหลักของเบญจธาตุว่าธาตุใดมากเกินไปหรือน้อยเกินไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้ทำถ้าน้อยเกินไปเราก็ใช้ธาตุนั้นในการส่งเสริมนะครับถ้ามันมากเกินไปเราก็ทำการบั่นทอนนะฮะบั่นทอน
ค่ะ
อย่าให้มันแข็งแกร่งจนเกินไปอันนี้แหละคือการหาธาตุส่งเสริมดวงชะตาซึ่งในวันที่31เนี่ยนะครับ
ค่ะ
รอบเช้าอาจารย์จะทบทวนบทบาทของดาวตรงนะฮะซึ่งสอนไปแล้วเมื่อวันที่24เสร็จแล้วเนี่ยพอสายนิดหนึ่งเราจะเข้าบทบาทของดาวเอียงนะฮะซึ่งหลุดจากองศาของดาวตรงคือดาวเอียงทุกตัวนะครับเสร็จแล้วแต่ละราศีแต่ละราศีในหนึ่งทิศมี3ราศีนะครับเนี่ยเราก็มาดูว่ามันอยู่ในราศีไหนมันจะข้ามไปราศีไหนเสร็จแล้วนะฮะช่วงบ่ายเนี่ยเราจะมาเรียนรู้การหาพลังธาตุนะฮะที่แข็งแกร่งนะฮะเพื่อตั้งจุดเสริมดวงชะตาให้กับผู้นำของครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่นะครับประธานของบริษัทอย่างบริษัท MVTV อย่างเงี้ยเฮียชัยยุทธจะนั่งตรงไหนท่านก็ยังต้องหาธาตุสำคัญเลย
ค่ะ ต้องหาเหมือนกันค่ะ
ใช่ท่านต้องนั่งเคี้ยงนะครับนั่งทองอย่างเดียวเนี่ยถ้าท่านไปนั่งไม้อย่างเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ ก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้ส่งเสริม
นะคะ
นะครับบริษัท
ก็นี่ที่ขึ้นอยู่ก็ถ้าใครสนใจใช่ไหมคะอาจารย์สามารถไปได้เลยเวิร์กช็อปนะคะฮวงจุ้ยดาว9ยุคขั้นสูงนั่นเอง
ใช่ใช่ คือ ขั้นสูงใช่ติดต่อไปกับเบอร์โปรดิวเซอร์ผมตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ 089นะคะ089
922 3368 นะฮะ
3368นะคะโทรเข้าไปสอบถามได้เลยนะคะก็เรียกว่าพลาดแล้วพลาดเลย 1ปีมีครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ คือการเดินดาวเอียงเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะฮะอาจารย์ ยอมรับเลยว่า มีคนเดินได้น้อย
ค่ะ
นะน้อยมากไม่ถึง500ท่าน
ค่ะ
เสร็จแล้ว คนที่หรือลูกศิษย์ที่มาเรียนกับผมเนี่ยนะครับผมขออย่างเดียวคือขอให้เคยเรียนกับผมนะฮะถ้าต่างสำนักเนี่ยหลักการสอนมันไม่เหมือนกัน
อืมค่ะ
นะฮะแต่ของผมง่ายง่ายนิดเดียวนะครับเหมือนเส้นผมบางภูเขา
ค่ะ
มันแค่เดินข้ามราศี
แล้วก่อนที่จะมาเรียนนะคะอาจารย์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะคนที่จะมาเรียน
นะครับ คือหนึ่งนะครับนอนให้พอ
ค่ะ
กินให้อิ่ม
ค่ะ
นะครับนอนหลับให้เพียงพอแล้วเสร็จแล้วปล่อย สมองให้โล่งๆไว้
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็เตรียมหัวใจมาแน่นะคะ
เตรียมหัวใจเป็นนักสู้ผู้แข็งแกร่งนะครับ
ค่ะ
กับการที่จะมาเดินดาวเอียงนะครับและดาวตรงและการหาธาตุสำคัญไม่ยากอย่างที่คิดอย่าไปกลัวนะครับมันอยู่ที่การสอนเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นผู้เก่งกล้าสามารถแต่เราเป็นผู้นะครับเป็นผู้ให้อย่างเต็มร้อยละกันหรือว่าอาจจะเกินร้อยก็ได้ถ้าใครเคยสัมผัสกับตัวของกับผมนะฮะเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าการให้ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมถือว่าเป็นการให้ที่เราจะได้คุณค่ามากขึ้นมากกว่านั้นอีกอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยผมมีลูกศิษย์ที่เก่งผมก็มีความภูมิใจว่าอย่างน้อยผมก็เคยสรรสร้างนะหรือปั้นขึ้นมากับมือของผมเองเพราะว่าอะไรนะครับรุ่นต่อรุ่นนะครับคลื่นลูกหลังต้องแรงกว่าคลื่นลูกแรกและเราก็จะได้มีความภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราเคยให้ความรู้กับเขาโดยไม่มีการปิดกั้นนะครับไม่กักไม่กัน
ค่ะ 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 ค่ะ
คือเทให้หมดทั้งจิตใจ
บอกหมดเลยเคล็ดลับอะไรของอาจารย์บอกหมดเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ นะครับเสร็จแล้วกับการที่คุณเรียนเองรู้เองเนี่ยนะครับคุณก็จะไม่เสียรู้คน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเสร็จแล้วบางครั้งเนี่ย บางอาจารย์เนี่ยท่านก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าดาวเอียงหน้าตาเป็นอย่างไร นะฮะมีแต่ดาวตรงเสร็จแล้วในยุค8นะฮะบางครั้งเนี่ยในคอมพิวเตอร์มันก็โหลดกันมาได้แต่ยุคที่9ยุคที่1 2 3ยังไม่มีใครทำนะครับว่าดาวตรงองศาไหนดีดาวเอียงองศาไหนดีแต่ถ้าท่านเรียนรู้แล้ว
ค่ะ
ท่านจะเป็นผู้รู้ในทุกๆยุคนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุคในอนาคตยุคที่9นะครับใน1ยุคมี20ปีบางคนบอกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันสามารถช่วยเสริมให้เราร่ำรวยได้หรือสามารถช่วยได้นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ค่ะ ช่วยได้นะคะ อา
เพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นอันนี้เป็นเรื่องน่ากลัว
ค่ะ
นะครับเนี่ยบางบริษัทใหญ่ๆคุณลองดูสิครับร้านสะดวกซื้อประหยัดใช้หรือเจ้าสัวดังๆเนี่ยนะครับเช่นทำอาหารสัตว์อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขามีสิงแสตั้ง5ท่านอยู่ในบริษัท ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยการที่เขาจะปล่อยอะไรออกมาสักอย่างเนี่ยมันค่อนข้างยาก ดังนั้นเนี่ยนะครับถึงเวลาแล้วฟ้ามันเปิดแล้วนะครับถ้าท่านสนใจจริงๆนะครับก็มาเรียนซะแต่ถ้าไม่สนใจอย่ามาเรียนเล่นๆนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือต้องมีความตั้งใจนะคะ
คือผม ไม่ได้ต้องการเงินตราของพวกท่าน
ค่ะ
นะครับผมต้องการเนี่ยนะครับ คุณค่า นะครับของความเป็นครูบาอาจารย์ที่จะให้ความรู้กับพวกท่านอย่างถูกต้องเหมาะสมและชัดเจนเพราะฉะนั้นนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 31 มีนาคมตรงกับวันอาทิตย์นะครับเนี่ยเราจะได้ทำการเรียนรู้บทบาทกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและเสร็จแล้วบางครั้งเนี่ยคำนวณธาตุสำคัญอาจจะไปคำนวณให้ลูกให้เต้าว่าไอ้ลูกเราเนี่ยไอ้แดงไอ้ดำควรที่จะนอนทิศไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าชวดมะโรงวอกทิศเหนือมันเป็นหลักของไตรภาคีแต่ถ้าเรารู้ลึกๆนะครับเราคำนวณเป็นเราก็สามารถที่จะนำนะครับธาตุส่งเสริมเนี่ยมาจัดโต๊ะนั่งให้ลูกชายของเรานะฮะให้นั่งในทิศทาง ในหลักของเบญจธาตุว่าได้ธาตุอะไรนะครับในการส่งเสริมนั่งพิง
ค่ะ
ยังธาตุนั้นนะครับเนี่ยมันก็จะเกิดการส่งเสริม และเกิดคุณค่าที่ดีกับบุตรหลานของเรา และตัวเราจะนอนในตำแหน่งไหนเราก็หาธาตุได้นั่งตำแหน่งไหนนะครับเสร็จแล้วพระพุทธรูปเช่นเดียวกันไม่จำเป็นต้องหันพระออกหน้าบ้านเพราะมีหลายท่านนะคุณใหม่เชื่อไหม
ค่ะ ค่ะ
หน้าบ้านทิศตะวันตกเอาพระเนี่ยหันออกมาก็คือหนึ่งฟังจากรายการต่างๆบอกพระต้องหันออกหน้าบ้านอย่างเดียวซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่า พระพุทธรูปเนี่ยไม่ให้หันทิศตะวันตก
อ๋อค่ะ
ถ้าบ้านใครทิศตะวันตกตอนนี้เนี่ยนะครับรีบโทรมาปรึกษากับอาจารย์มงคลนะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดตอนนี้ทางทีมงานยกมือแล้วยกมืออีกนะครับโบกมือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีตัวอย่างของที่อาจารย์ไปเดี๋ยวทำฮวงจุ้ยให้และประสบความสำเร็จด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับ ก็คือ ครับผม